มานี่เลยค่ะสำหรับใครที่จะทำวิทยานิพนธ์นะคะ เข้ามาในเว็บนี้ค่ะ Google Scholar พิมพ์เข้าไปได้เลยนะคะGoogle Scholar โอเค Google Scholar เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นแหล่งรวมงานวิจัยวิทยานิพนธ์ต่างๆนะคะสำหรับใครที่จะหา reference ในการทำหารูปแบบหาตัวอย่างอะไรต่างๆเนี่ยสามารถเข้ามาดูในเว็บนี้ได้เลยนะคะ เยอะมาก อันนี้เราสามารถบันทึกไว้ได้นะคะ แล้วก็สามารถดูอ้างอิงแบบต่างๆได้ งานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เรา search นะคะ แล้วก็งานวิจัยที่ใกล้เคียงกันนะคะ เยอะมาก สามารถดาวน์โหลดเป็น PDF ได้ นี่หลังจากดาวน์โหลดแล้วก็จะได้ไฟล์มาเป็นแบบนี้นะคะ สุดยอดมากเลย แล้วก็เราสามารถค้นหาผ่านปีพศได้นะคะ จะเอางานแบบล่าสุดงานปีที่ผ่านมาอะไรต่างๆเนี่ย เราสามารถ search ค้นหาได้เลยนะคะ ก็ง่ายมากๆ แล้วก็เพื่อที่จะให้Google เนี่ยจำในสิ่งที่เราค้นหาไปแล้วก็ลงชื่อเข้าสู่ระบบนะคะ มันจะได้บันทึกว่าอ๋อเราค้นหาอะไรไปแล้วบ้าง อันนี้ก็จะเป็นงานวิจัยที่ตีพิมพ์ผ่านวารสารต่างๆนะคะ นี่สามารถกดเข้าไปได้เลยแบบนี้แล้วก็ดาวน์โหลดออกมาลงเครื่องของเรา สุดยอดมากเลยค่ะสำหรับใครที่จะทำวิทยานิพนธ์ทำวิจัยอะไรต่างๆเนี่ย Google Scholar ปิดจบ